โต๊ะคือจังสูงไปเลยพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้ทุกคนจ้า เอากล้องก็คือเป็นมั่วๆมาเด้อจ้าพี่น้องทั้งเก่าทั้งใหม่จ้ามากินข้าวนำกันจ้า มื้อนี้ก็เสนอเมนูง่ายๆ5 โมงแล้วพี่น้อง อีหยังล่ะ ตำบักแตงกับ ไข่ลูกจ้ะซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง จักสิกินหยังแต่ละมื้อละเว้นก็เด้ ข้อยจัดผิดพี่น้องเอ้ย เอาผักมันต้องเอาผักมาไว้ทางผีผักกะ บ่มีหยังได้พี่น้อง <laughs> บ่ได้ไปตลาด มื้อแลงจั่งสิไป ผัวมาฮอดจั่งสิไป ผักก็มีซ้ำที่เห็นนี่แหละจ้าผักบุ้งจักหน่อยแล้วก็ ถั่ว ถั่วว่าต้นหอม ต้นหอมแล้วก็ ยอดมะระ มามาพี่น้องมา ว่างมันคือซื่อๆดอก ก็สิบ่กิน <laughs> บ่ว่างมันก็ โล่งคักโพดเนาะพี่น้อง มามาจ้ะมากินข้าวนำกันหิวข้าว ตำแตงพี่น้อง สีสันเป็นจั่งใดแตง หิวข้าว คิดว่าแต่เอาส้มมาบ่แม่นตัวนี้ มามาจ้ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้าเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่มาเด้อจ้ะกินนำกัน หิวข้าว ไปตลาดมื้อแลงสิซื้อผัก กินง่ายๆพี่น้องเอ้ย กินดูหลายบ่ได้ดอกจ้า อยู่ในช่วงประหยัด ส่ำนี้ก็อิ่มได้แล้วเนาะพี่น้อง อะไรอะลูก วัว แซ่บพี่น้องหิวข้าว <coughs> ว่าสิทอดปลาหมึกก็คือหลายอย่าง กล่องข่อยบุบไปบุบมาอยู่ หิวข้าวพี่น้อง ง่ายๆจ้ะกับข้าวก็ดี <coughs> บ่ได้หรูหราคือเพิ่นดอกจ้ะ กินดีก็บ่ได้บ่มีเงินเนาะ ข่อยย่อตัวขึ้นสูงพุ่น กินบ่สุภาพอ่ะ ขอโทษขออภัยด้วยจ้าพี่น้อง อย่ารังเกียจกันเด้อจ้า เริ่มอิ่มละ กินข้าวเจ้าส่งอิ่มไว้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวไปอิ่มซะจั่งใดงงเจ้าของ โอ้ย อิ่มพี่น้อง <coughs> คำสุดท้ายอิ่ม เบาๆลูกเบาๆจ้า มาเผ็ด <coughs> โอ้ยขอโทษด้วยจ้า ติดนิสัย อิ่มแห้งพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ กินมาเบิดดอกจ้า คลิปนี้กะไปส่ำนี้ละจ้าพี่น้องโอ้ยเผ็ด คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เขามาติดตามกันมาส่งกำลังใจให้กันและกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณดีๆจ้า ไปละจ้าเผ็ดแห้งพี่น้องสวัสดีจ้า